สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โคตรเยอะอะ
นะเพิ่งบอกนะอ่ะ
อุ้ย
โอ้โหโคตรเยอะ
นี่ไง
หาเหรียญก่อนแป๊บนึง
โอเชียน
เฮ้ยโอเชียนเหรอโอเชียนยิง
ใช่ใช่ใช่
พี่ขอเหรียญหนึ่งอ่ะไม่งั้นพี่มินก็น้องแม็กก็จะได้เกิด
ทำกับแบบ
พบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว อยู่รวมกันไว้ พบศัตรูแล้ว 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 ช่วยด้วย ช่วยด้วย ตามมา พบศัตรูแล้ว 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 มุ่งหน้าไปยังเขตปลอดภัย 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 พบศัตรูแล้ว ตามมา ตามมา ตื่นตัวเข้าไว้ พบศัตรูแล้ว ตามมา ตามมา
มีใต้วอลเต็มเลยวะพี่ อือหือ
อือหืออะไร
เจอแต่ไอ้วอลหาตัวคนไม่เจอ
อุ้ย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  มีคนไล่ต่อตูดพี่ จากลงกัน อยู่ไหนวะ ข้างบนแน่เลย
ข้างบน ข้างบนข้างบน
โอ้วงกลมสีขาวแดง
ใช่ใช่ใช่
วงกลมสีขาวแดง
รอหน่อย
ชั้นที่สี่
ใช่ใช่ยิงเลยเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
อุ้ยอุ้ยอ้าวมีคนดักพี่อยู่โอ้สลิงลาก่อย <laughs> มีคนดักอยู่ตรงหน้าสลิง กำลังจะยิงขึ้นไป ไอวออย่างเยอะเลย มีคนดักอยู่หน้าสลิงด้วยอะ
ตัวระวังนะ โอ้โหเราจะเชื่อ เราจะเชื่อ
แต่เราไม่ช่วยก็ได้พี่
มีตู้อยู่แต่ประเด็นคือแบบว่าเสียดาย ของพี่เยอะอยู่นะแต่ว่า ฝั่งที่เป็นทางขึ้นสลิงของ โรงกลั่นมันมีตัวอยู่อะพี่โดนคนนั้นยิง
ตู้มันอยู่ในหรือนอกวะพี่อยู่นอก
เอ้ยข้างล่างมีตัวนั่งข้างล่างมีตัวน้องแม็กเออ
ตู้มันอยู่นอกวะพี่
รถเหรอวะ
อุ้ยเขาน่าจะเห็นละอุ้ยคนนี่ไงออกมาแล้ว
รถหรือคน
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องแม็ก
โอ้ไอ
คานลงไปได้ไหม
ใช่ไหม อยู่ด้านบนอยู่ด้านบนอ่ะ
ระวังนะข้างบน
เอ้า
อ๋อ
พี่เกือบไปไหม
เดี๋ยว เกือบคนหนึ่งก็เกือบลงคนหนึ่งก็เกือบขึ้น โอ้สุดยอด
ไอกระสุนพี่หมด
อุ้ยพี่แม็กโดนยิง
ไอวอลได้ ข้างบนตรงนั้นน่ะที่พี่ตายก็ตรงนั้นแหละสลิงคนนั้นน่ะเป็นคนฆ่าพี่
เอ้า พี่แม็กวิ่งทะลุไอ้วอล
เอาแล้วเอาแล้ว
ด้านบนเนี่ยเหรอ
AR ไม่มี
นี่น้องมีบอไม่มี อุ้ยกระสุนเอทับจะหมด ไหนอะตัว
ชาร์จอย่างเดียวอ่ะ
ตอนนี้มีตัวตรงไหนพี่
ดักอยู่ข้างบนแน่นอน อุ๊ย
ทันไหมวะ
ไหนอะพี่เจอแต่ไอวอล
โอ้
ข้างหลังน้องไอซ์เหรอ ซ้ายมือน้องไอซ์
ข้างบนโอเชียนนั่นแหละ
อ๋อ
น้องอยู่ข้างบนน่ะ
ไอชั้นสี่น้องระวัง
ใช่ใช่
ขาวแดงขาวแดง
ตัวที่สี่อะ
น้องอยู่ชั้นสี่ <laughs> น้องอยู่ชั้นสี่ไม่ต้องขึ้นไปหรอกเราขึ้นไปเราก็ติดสลิงเอ้ยติดสตัน
รอดูรอดูสลิงแล้วสลิงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยน้องโอเชียนหมดตี้
โอ้ย หมาตอนไหนก่อน
น้องโอเชียนหมดตี้
พี่ไม่บอกกันเลยคือมาตอนไหน
ไม่น้องเขาเพิ่งสลิงมาเมื่อกี้ไง
สะดุ้งเฮือกเลย
น้องโอเชียน เฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่ง
ไม่เคยว่าแบบว่า ทำ อะไรเป็นเพื่อนแล้วหันไปเจอพอดีอะ
เป็นจังหวะผีอ่ะบอกพี่ก็บอกแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว เอาแล้วเขาสื่อสารกัน
จังหวะที่คือ
เอาละ
ลงมาแล้วลงมาแล้วน้องไม่รู้ว่าลงตรงไหน
เอ้ยเอาแล้ว ติดโคโน่โอ้โห
เรียบร้อย
ดูสเต็ปดูสเต็ป
อุ้ย
โอเชียนปั๊บโอเชียนโอเชียนลูก โอเชียนโอ้ นี่คือแบบฝีมือเด็กจริงมั้ง
หืม
โอเชียนนะเก่งเก่ง สองตาแล้วนะครั้งก่อนก็โอเชียนนะ เก่งจัง โหคนนั้นนั่งบัลลังก์สูงๆเย้ได้หนึ่งคิว
ปั๊มไลค์กันนะเนี่ย
เย้ได้หนึ่งคิว ขอบคุณ เย้ โอเคขอบคุณน้องๆในตี้นี้มากนะคะไม่ดัก stream น่ารักมาก
ตื่นตัวเข้าไว้ ช่วยด้วย ฉันต้องการกล่องยา ช่วยด้วย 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 ขอโทษ